สวัสดีจ้าทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ วันนี้มีก๋วยเตี๋ยว ใส่มะนาวนะคะเดี๋ยวเราจะใส่มะนาว ได้มาแล้วก๋วยเตี๋ยวไก่ ดูกันว่ามีอะไรบ้างทุกคน ครับ แซ่บๆยั่วๆด้วยกันนะคะทุกคนอร่อยอร่อยค่ะท่ามกลางเสียงบรรยากาศฝนด้วยนะคะทุกคนวันนี้ฝนตกรินอีกแล้วสดน้ำร้อนไก่นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ กำลังร้อนๆเลยทุกคน ท่ามกลางบรรยากาศเสียงฝน อืม อร่อยมาก อืม อร่อยมาก เส้นสองแบบนะคะเส้นหมี่ขาวแล้วก็เส้นหมี่เส้นบะหมี่นะคะมีเหลืองนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีจ้าทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ วันนี้มีก๋วยเตี๋ยว น่าอร่อยไหมคะทุกคน แซ่บๆค่ะ คนชอบกินเส้น ค่ะสองเส้น สองเส้น อืม แซ่บๆยั่วๆด้วยกันนะคะทุกคนอร่อยอร่อยค่ะท่ามกลางเสียงบรรยากาศฝนด้วยนะคะทุกคนวันนี้ฝนตกรินอีกแล้วสดน้ำร้อนตก ริน โปรยๆนะคะ อุ้ยแม่ อืม ใส่มะนาวนะคะเดี๋ยวเราจะใส่มะนาว เส้นสองแบบนะคะเส้นหมี่ขาวแล้วก็เส้นหมี่เส้นบะหมี่นะคะมีเหลืองนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ บีบมะนาวลงไปเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ใส่มะนาวนะคะแซ่บๆ สองชิ้นไปเลยจ้ะ กันค่ะ มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะทุกคน อืม อร่อยมาก เส้นสองแบบนะคะเส้นหมี่ขาวแล้วก็เส้นหมี่เส้นบะหมี่นะคะมีเหลืองนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ตก ริน โปรยๆนะคะ อุ้ยแม่ อืม ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เหลืองและก็เส้นหมี่ขาวรวมกัน บีบมะนาวลงไปเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ใส่มะนาวนะคะแซ่บๆ สองชิ้นไปเลยจ้ะ แล้วเราก็จะมาชิมดูค่ะทุกคน อืม ปีกไก่ วันนี้เราได้ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เหลืองและก็เส้นหมี่ขาวนะคะ รวม บีบมะนาวลงไปเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ใส่มะนาวนะคะแซ่บๆ สองชิ้นไปเลยจ้ะ กันค่ะ มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะทุกคน ได้มาแล้วก๋วยเตี๋ยวไก่ ดูกันว่ามีอะไรบ้างทุกคน
ไปทานก๋วยเตี๋ยวต่อก่อนนะคะ บ๊ายบาย
แล้วเราก็จะมาชิมดูค่ะทุกคน ใส่มะนาวนะคะเดี๋ยวเราจะใส่มะนาว กันค่ะ มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะทุกคน
ครับ
บีบมะนาวลงไปเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ใส่มะนาวนะคะแซ่บๆ สองชิ้นไปเลยจ้ะ แซ่บๆยั่วๆด้วยกันนะคะทุกคนอร่อยอร่อยค่ะท่ามกลางเสียงบรรยากาศฝนด้วยนะคะทุกคนวันนี้ฝนตกรินอีกแล้วสดน้ำร้อน น่าอร่อยไหมคะทุกคน แซ่บๆค่ะ คนชอบกินเส้น ค่ะสองเส้น สองเส้น
ครับ ไปทานก๋วยเตี๋ยวต่อก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ตก รินโปรยๆนะคะ อุ้ยแม่ อืม กันค่ะ มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะทุกคน ตก รินโปรยๆนะคะ อุ้ยแม่ อืม ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เหลืองและก็เส้นหมี่ขาวรวมกัน อืม อร่อยมาก เส้นสองแบบนะคะเส้นหมี่ขาวแล้วก็เส้นหมี่เส้นบะหมี่นะคะหมี่เหลืองนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ อืม แซ่บๆแซ่บๆร้อนกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเข้ากับบรรยากาศมากๆ ใส่มะนาวแล้วเราก็ คนทุกอย่างให้เข้ากัน อืม เส้นสองแบบนะคะเส้นหมี่ขาวแล้วก็เส้นหมี่เส้นบะหมี่นะคะหมี่เหลืองนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ไก่นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ กำลังร้อนๆเลยทุกคน ท่ามกลางบรรยากาศเสียงฝน อืม กันค่ะ มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะทุกคน ใส่มะนาวนะคะเดี๋ยวเราจะใส่มะนาว
ไปทานก๋วยเตี๋ยวต่อก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อืม อืม
อร่อยมาก
สวัสดีจ้าทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ วันนี้มีก๋วยเตี๋ยว กันค่ะ มาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะทุกคน อืม เส้นสองแบบนะคะเส้นหมี่ขาวแล้วก็เส้นหมี่เส้นบะหมี่นะคะหมี่เหลืองนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ปีกไก่ เท้าไก่ น่าอร่อยไหมคะทุกคน แซ่บๆค่ะ คนชอบกินเส้น ค่ะสองเส้นสองเส้น อืม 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 อร่อยมาก ปีกไก่ เท้าไก่
ครับ